สวัสดีครับ เปิดซีซั่น3ครับ ด้วยตัวใหม่ของซีซั่นเลยครับ เจ้าวัวครับ Bull Head Chief เจ้าวัวคลั่งครับ ตัวนี้ base skill เป็นสาย Attack และ HP ครับ Passive คือเมื่อเลือดลดจะได้ Attack เพิ่มขึ้นครับ ตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่ลด แล้วก็ ulti ครับ เมื่อมีค่า Attack ครับ ทุก 15 ค่า Attack จะเพิ่มจำนวนลูกไฟของ ulti ครับ ลูกไฟจะมี damage 100 damage ครับ ก็ถ้าแบบว่ายังไม่ได้มาถึงยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลย เอาแค่ base Attack ก็จะยิงได้ 3 ลูก ก็คือ 2 2 บวก 1 ถ้าเราเพิ่ม Attack ไปเยอะๆก็จะเพิ่มจำนวนลูกไปครับ ตานี้ เล่นได้ทั้ง Attack แล้วก็ Ulti แล้วผมเร่งเครื่องครับ ขอสร้อยแดงครับ ขอเงินหน่อย เล่นเกมเสี่ยงครับ ตานี้เรามากับ น่าจะมากันแค่2คนครับ คือมากับคุณอารามก๊อตครับ แล้วก็เพิ่งเอะใจครับ มีคนชื่อคล้ายกันด้วยครับ โมเอโมเอโกกับโมเอโมเอซิลเวอร์ครับ มาด้วยกันแน่ๆครับ ราวหนึ่งเก็บเงินไปก่อนครับ ผมจะพยายามเลี้ยงให้ได้ดอกเบี้ย50 บาททุก turn อยู่ครับ จะได้ใช้เงินได้คุ้มที่สุด ไม่ต้องรีบเร่งเครื่องมากครับ เพราะว่าเดี๋ยว ชิ้นที่2เดี๋ยวคงต้องหา HP อยู่ละ แต่ตัวใหม่ค่อนข้างเก่งครับ เหมือนสเกลมันปรับมาแบบว่าไม่ค่อย balance เท่าไหร่ เหมือนตัวถ้าแบบไม่มี skill ด้วยกันนะ พวกตัวใหม่ๆมันจะเก่งกว่าอะไรเงี้ย ยกเว้นไอตัว Force Shadow สักตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนั้นนี่ขนาดมี skill ยังแพ้ตัวไม่มี skill เลย แล้วก็เลือกเป็นคิฮิวครับ สาย Attack มาครับ โอ้โห ลังเลเลยเอา Attack HP หรือ Attack คิก่อนดีครับ ตอนแรกอะผมเหมือนผมจะทำคอนเทนต์นะว่าผมจะเอาแค่4 skill อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวไปกลางเกมก็จะรู้ครับว่าคอนเทนต์แตกครับ มือลั่น ว่าจะเอา Attack Heal คิแล้วก็ HP เอาแค่4 skill พออะไรเงี้ย แบบว่าอารมณ์เหมือนคนใช้พวกหินเขียวอะเหมือนมีคนเลือกหินเขียวมาด้วย ก็คือหินเขียวก็จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือถ้าเกิดซื้อ skill สายไม่เกิน5อะไรเงี้ย ถ้าเกินมันก็จะได้เงินน้อยลง ถ้าไม่เกินก็จะได้ราวละ50แล้วเจอวัวคนนี้เป็นสาย ulti ครับ ulti เขามาเร็วกว่าเราก็เลยแพ้ไป ชิ้นที่2เป็น HP Heal ครับ ตรงสายของเรา อันไหนไม่ตรงเราก็ข้ามไปครับ Attack Heal ครับ อันนี้เป็น Heal เปล่าๆเช็คดูว่ามีคนเล่นพิษไหม ยังน่าจะไม่มีก็เลยยังไม่เอาครับ แล้วก็ Attack Heal เหมือนเดิมครับ โอ้โห อันนี้3อันนี้คืออันไหนก็ได้เลยครับ เลือกเป็น Base Attack ก่อนครับ แล้วก็เหลือเงินไว้500ถ้าเล่นเป็นสาย ulti ก็ต้องประมาณว่าอัพ ulti นำแล้วก็ HP ตามอาจจะมีคิเวทติดไว้หน่อยอะไรเงี้ย3สาย ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเล่นสาย ulti ครับ เจอกับลุงแพะครับ ก็พยายามเลี้ยงให้เป็น4 skill ของเราครับ เน้นไปที่ Attack ก่อน เพราะว่าถ้าได้1ดาวมันก็จะตีเร็วขึ้นครับ โอ้เกือบลั่นครับ เกือบลั่น Attack Share ครับ เกือบได้ spike แถมมาอีก1แล้วตานี้คุณอารามก๊อตอยากลองฉีกดูครับ เล่นเป็นสาย ulti ครับ ซึ่ง damage ก็มาจาก ulti พิษ แล้วก็คอยฮิวยื้อไปครับ เป็นตัวที่ฮิวค่อนข้างแรงเลยนะ ulti เขาอะแล้วชิ้นที่2ครับ ผมต้องหา ฮิวเลือด Scarlet Hood จริงๆผมชอบนะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ค่อยแพ้ไง มันต้องแพ้ก่อนแล้วถึงจะได้เลือด เป็นหัวใจดีไหมครับ ประหยัด ค่าการ์ด ค่า Talon card แต่ผมว่าหัวใจมันอาจจะฮิวได้ไม่คุ้มหรือเปล่า เพราะว่าเราตอนแรกผมว่าจะเล็งไว้ที่4สายแล้วลั่นไปแล้วครับ อยู่ๆก็ได้ spike ขึ้นมาครับ ไหนๆก็ spike แล้วก็เล่นเป็น5สายซะเลยครับ อยากได้ Attack กับ Heal ก่อนครับ เลย refresh ไปครับ เพราะว่า แล้วลั่นเลยครับ เกินดอกเบี้ยทะลุเลยครับ โอ้ลั่นยาวเลยครับ แล้วก็ heal จะ up ครับ ก็จัดซะเลยครับ ได้ heal 1ดาว แล้วเจอกับ DY Warrior ครับ damage 6เป็นสาย Attack ครับ มี skill Attack 10 skill ละ ulti ค่อนข้างแรงครับ แต่เราก็มี Attack ค่อนข้างเยอะครับ ยิงไปประมาณ 4 ลูก รอดมาได้ครับ ไม่เจ็บหนัก โอ้โห แล้ว วัว ulti ของเรานี่ 2 หมวกเลย กะรวยเต็มที่เลยนะ แล้ว Vanguard ครับ เผื่อว่าพวกสาย ulti ครับ เขาจะเล่น ติวน loop เราติด stun รัวๆอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องใช้ Vanguard ติดคีมาช่วยครับ แล้วเก็บเงินไว้500ครับ มาเก็บดอกเบี้ย เดี๋ยวจะซื้อ skill 2สายของเราครับ HP Rampage กับ Technical Tenacious Life ครับ ก็ยังไม่รู้จะซื้ออะไรครับ เก็บไว้ก่อน แต่ดูท่าแล้วผมน่าจะซื้อ HP Rampage แหละ เพราะว่าคีใกล้จะ1ดาวแล้ว เจอกับโมเอะซินเวอร์ครับ คนนี้ heal ค่อนข้างแรง แต่ว่า damage เราแรงกว่า heal เขาครับ ถ้าเรา damage เราเบากว่า heal เขานี่คือเราจะโดนดูดเลือดจนหมดตัวเลยนะ อาศัยว่ายิง ulti หลายดอกครับ ตอนนี้ content เราขึ้นมาเป็น5 skill ครับ เลือก skill สายของ5 skill เราครับ ต่อไปอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ยังเน้นไปที่4 skill หลักของเราอยู่ แล้วต้องการ HP คิหรือเปล่าครับ ไม่เอาครับ เอาเป็น HP Rampage เลยเพราะว่า HP ขึ้น1ดาวครับ แล้วเดี๋ยวเก็บเงินซื้อ Magic คิครับ เจอกับ Mystic Mage ครับ เป็นสาย ulti item เป็นแนว refresh แล้วอัพฟรีครับ แต่ว่าเราฮิวค่อนข้างแรงนิดนึงครับ ก็เลยพอยื้อ damage ไหวครับ เลือกเป็น Magic คิครับ สาย ulti เราไม่เล่นครับ จริงๆน่าจะซื้อ ต้าน ulti ไปสักหน่อยครับ ไม่น่าอีโก้สูงเลยครับ แล้วก็เลือกเป็น Attack ครับ เน้น Attack แล้วลั่นครับเนี่ยครับ ลั่นได้วูนมาเฉยเลยครับ ซื้อเพลินไปหน่อยครับลั่น คอนเทนต์แตกเลยครับ ถ้าเรามีหินเขียวคือเราขาดทุนแล้วเมื่อกี้ แล้วเลือกเป็น War Time Frenzy ครับ ขอ 5 วิตีแรงขึ้นนิดนึง เจอกับแพนด้าสายฮิล ซึ่งตานี้เราไม่มีหลบน่าจะโดนสะท้อน เอ้ย น่าจะโดน Medical Explosion เจ็บๆอยู่ครับ แต่ฮิลเราค่อนข้างแรงครับ เลือดไม่ลดเลยครับ ได้สไปค์กับฮิลมาช่วยกันรับ damage Refresh หา skill กันต่อครับ เลือกเป็นคิ boost ไหนๆซื้อมาแล้วก็ซื้ออีกครับ ซื้อ Attack มาอีก แล้วก็ สายคิมาครับ แต่ว่าเงินลั่นไปหน่อยครับ อ้าว แล้วลั่นแล้วลั่นอีกครับ ขอ 5 วิเจ็บๆ แล้วลั่นยาวหมดตัวเลยครับ โอ้โห แล้วก็รีทิ้งจนหมดเกลี้ยงเลยครับ เจอกับวัวครับ อ๋อ เพราะว่าวัวเราแพ้เขาไปตอนแรกครับ damage เขาค่อนข้างเยอะครับ ผมไม่อยากแพ้อีก ผมเลยลั่นจนหมดตัวไปเลยครับ skill เรียบร้อยครับ เรารอดไปครับ 5 damage เหลือแพ้อีกตัวครับ ที่เราต้องกลัวครับ damage เขาค่อนข้างสูง ชิ้นที่3ครับ ต้องการ HP ด่วนๆครับ ยอมเสียไป1ครับ เลือกเป็น Healing Gem ครับ มันก็ไม่ดีเท่าจรวดกับไอตัว กล่องพยาบาลอะสำหรับชิ้นที่3เนี่ย แต่ว่าก็พอถูไถครับ ยังไงเราก็ refresh หา content ของเรา 5 skill 4 skill อะไรของเราอยู่แล้วครับ ได้ใช้อยู่แล้วครับ ต้อง refresh 3 ทีครับ ขอเช็คก่อนมีคนเล่นวูนไหม มีก็ซื้อต้านไหมครับ H Attack HP ครับ Refresh Attack Heal แล้ว skill ดีๆก็มาให้เต็มเลย แล้วก็ต้อง refresh เนี่ยเสียดายเนี่ยตั้งถ้าซื้อ Attack วูนเมื่อกี้นี่ได้3 ดาวเลย แต่ก็ต้อง refresh เพื่อเลี้ยงเลือดตัวเองไว้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวร่วง เจอกับลุงแพะสาย spike ครับ damage น่าจะมาจากพิษแล้วก็วูนหรือเปล่า แล้วเราไม่มีต้านพิษเลยครับ โดนเจ็บๆเลย อาศัยครับ อาศัยฮิวสู้เอาครับตอนนี้ แล้วเขาเสก spike เพิ่มมาแล้วครับ ต้องรีบเคลียร์ spike ออกครับ ไม่งั้นซวยครับ เรียบร้อยครับ ulti ยิงทีๆครับ attack เยอะ ไปคลิต่อครับ cri boost attack และฮิวก็มา attack ก็มาครับ โอ้โห skill ดีๆมาเต็มเลยฮะ แล้วยังไม่ได้ refresh เลยครับ ต้อง refresh 3 ทีก่อนครับ เรียบร้อย โอ้โห cri boost มาอีกครับ ก็ซื้ออีก ผมควรจริงๆ ผมควรรีบซื้อ Medical Explosion ขั้น 3 นะ เพราะว่าฮิวค่อนข้างแรงละ 3 skill เจอกับคุณอารามก็อตสาย ulti ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ skill ทอง น่าจะยังไม่ซื้อครับ ค่อนข้างเหนียวเลยครับ เลือด เอาแทบไม่ลงครับ เม้มเม้มโอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นเราที่โดนเอาลงแทนครับ ฮิวแรงเกิน เลือกเป็น Natural Healing ครับ แล้วก็ต้าน ulti เลยครับ โดน ulti ตบมา แล้วก็ Attack Heal ครับ ต้านพิษด้วย Frenzy คีด้วย โอ้โห ไม่ได้ refresh เลยครับ เมื่อกี้ ต้องยอมเสียครับ ต้องยอมเสียผลประโยชน์เล็กน้อยครับ ต้อง refresh เอาเลือดกลับมาก่อนครับ เอาละ refresh เล่น1ทีเจอ magic คีครับ Skill rare สาย Attack เรามีค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครหมด อาจจะอยู่ที่ DY Warrior กับ น่าจะตัวเดียวนะที่เล่นสาย Attack อะ แต่ว่าเราฮิวค่อนข้างสูงครับ เราตีเบากว่าก็จริง แต่เราฮิวค่อนข้างสูง ก็ไม่ได้ตีเบากว่าเท่าไหร่นะ เพราะเราคีเยอะแล้วเราก็ Attack ก็เยอะ แล้วอัพคีเวทต่อครับ ต้าน spike สักหน่อยครับ ต้านพิษด้วย ต้าน wound ด้วย เอาไม่ต้านแล้ว wound refresh 3ทีก่อนครับ โอ้ HP Rampage อัพเต็มแล้ว ตอนนี้ต้องทยอยซื้อ skill คีไว้อย่างละหนึ่งแล้วครับ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าควรจะต้องซื้อ Medical Explosion ครับ เจอกับ Mystic Mage ครับ น่าจะเกิดไม่ทันหรือเปล่า skill ulti ยังน้อยอยู่เลย ยิง ulti ไปครับ แต่เอาลงยากมากครับ โอ้โห เกือบไปครับ เขาฮิวมา 2,300 นะ แล้วเลือกเป็น Medical Explosion ครับ ขั้น 2 เลย แล้วก็ต้านพิษ ต้าน spike ไม่เอาแล้วครับ refresh เพื่อเอาเลือด refresh เล่นไปอีก1ที 2 ที อ้าว skill ทองมาครับ แต่ว่าถ้ามี heal ผมจะไม่ซื้อ skill Holy Explosion นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเปรียบมากกว่าครับ เดี๋ยวตอนรอบหน้าน่าจะซื้อ Magic Key จริงๆ ที่ต้องการจริงๆ คือ skill rare สาย Attack ครับตอนนี้ แต่ไม่มาเลยครับ ค่อนข้างซวยนะครับ แล้วแพนด้าครับ skill heal จะเต็มแล้วครับ มี skill ทองแล้วด้วยครับ น่าจะสู้ยากนิดนึงครับ หมายถึงเราสู้เขายากนิดนึง โอ้แต่โชคดีครับ damage เราน่าจะติดคีครับ พุ่งขึ้นมาตอนเขากำลังจะฮิวขึ้นมาครับ ถ้าเราจบเขาไม่ลงเมื่อกี้เราอาจจะโดนสวนกลับมาร่วงเลยครับ แล้วก็ซื้อต้านพิษไปครับ Attack ครับ สาย Attack เลือก Attack มาครับ ต้าน ulti ครับ เพลินอีกแล้วครับ โอ้ฮิวคินี่ต้องซื้อครับ แต่ว่าเมื่อกี้โดนแพนด้ามา ค่อนข้างกลัวนิดนึงครับ ก็โอ้โห แล้วของดีมาครับ แต่ก็ต้องยอมทิ้งเลือดครับ ต้องยอมทิ้งของดีเพื่อเลือดครับ เจอวัวสาย ulti ครับ ตอนนี้ ulti แย่งกันค่อนข้างเยอะครับ ประมาณ3คน แล้วเราเพิ่งมีต้าน ulti นิดหน่อยครับ น่าจะเสียเปรียบค่อนข้างมากครับ โอ้ แต่ว่า skill เราติดคีครับ แล้วเรียบร้อยครับวัว โดนไป7 damage ครับ ต้องออกจากเกมไป แล้ว refresh เพื่อหาเลือดครับ เสียดายคี2อันเนี่ยครับ เราไม่ยอมซื้อ แล้วเอา Attack Mid ครับ มาไว้ มากักครับ ไม่ได้มากันใครครับ โอ้โห แล้ว HP Attack ก็เต็มแล้วครับ การ ulti สักหน่อย ตอนนี้ผมควรซื้อ Attack กับ E ที่มัน skill อื่นๆเอาไว้อย่างละหนึ่งเพื่อเพิ่ม HP ของเราครับ เมื่อกี้เราเสียคีธรรมดาไป2 skill เสียดายอยู่ ไม่งั้นได้ HP เพิ่มอีก200ละ แล้วเดี๋ยว HP เราจะขึ้น2ดาวด้วย เดี๋ยวเลือดน่าจะพุ่งขึ้นมาครับ เจอกับแพะครับ แพะคนนี้นี่ damage ค่อนข้างเยอะครับ แสดงว่าชนะมารัวๆเหมือนกันครับ ไม่ค่อยแพ้ครับ ถ้าเราแพ้เลือดเราจะเหลือ2ครับ แล้วเขาตีค่อนข้างรัวเลยครับ ผมว่า skill rare ผมมาอยู่ที่แพะนี่แน่เลยเนี่ย อย่างน้อยนะ uplifting เนี่ยแน่ๆแล้วโดนไปแล้วเนี่ย น่าจะมีขั้น2ขั้น3เนี่ย เรียบร้อยครับ X Medical Explosion เราแบกครับ refresh ไปก่อนครับ เนี่ยวูนคีนั่นน่ากดนะ แล้วกดครับ เอา HP แล้วก็ ฮิวครับ ชาร์จคีครับ เอา Max HP ครับ แล้วก็ refresh ได้อีก2ทีครับ ได้ Vanguard Attack ครับ หยิบมาเลยครับ แล้ว Wound Attack ก็จะเต็ม เลือกเป็น random แทนครับ ต้องการ HP กับ heal ครับ ไม่มาเลยครับ แล้วเจอกับ Alchemist สาย ulti ครับ ที่เราแพ้ไปรอบที่แล้วครับ รอบนี้ถ้าแพ้ก็ยังพอมีเลือดอยู่ครับ โอ้แล้วเขาโอ้เรียบร้อยครับ โดน Medical Explosion เราติดคีเข้าไปครับ คีเราค่อนข้างสูงนะครับ Refresh กันต่อครับ เรา Medical ขั้น 3 ครับ skill แบกของเราตอนนี้ แล้วเช็คก่อนดูว่า skill สายเวทเยอะหรือเปล่าครับ น่าจะไม่ได้เจ็บที่เวทครับ แล้วเลือกซื้อคีไว้1ครับ Attack ไว้อีก1 แล้วต้องการให้เพิ่ม HP เป็น2ดาวครับ แล้วก็ HP Robustness ครับ skill ที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับวัวของเราครับ เพราะว่ายิ่งเลือดลดทุก 400 จะเพิ่ม Attack 1% ครับไปเพิ่ม All Damage 1% ครับ ซึ่งเราเพิ่มได้ถึงประมาณ 10% เลยแหละ เพราะเลือดเรามี 5,000 เนี่ย ถ้าเลือดลดไป 4,000 damage ขึ้นมา 10% เลย นะตอนนี้ skill damage หลักเราเป็น Medical Explosion ครับ ตีไม่ออกครับ โดนแก้ทางครับ น่าจะโดน Attack Mid เยอะแล้วตอนนี้ ตอนนี้ติด top 4 แล้วครับ เลือก Wound Attack ครับ แล้ว skill เริ่มกลับมา full แล้วครับ ก็เป็น Uplifting ครับ ขอตีแรงตีเร็วบ้างครับ Refresh 3 ครั้งครับ เหลือเงิน 200 ครับ น่าจะเก็บดอกเบี้ย 200 น่าจะเก็บเงิน 200 เพื่อเก็บดอกเบี้ย 20 ครับ ดูแล้ว ตอนนี้ต้องเลี้ยงเลือด ต้องเลี้ยงเลือดเอาไว้ครับ เลือดไว้ 9 นะครับ จะได้ทนได้อีกหนึ่งแพ้ครับ โอ้ แล้วแพนด้าครับ damage ค่อนข้างถี่เลยครับตอนนี้ แต่ว่าเราปิด damage ได้ก่อนครับ ก่อนที่เขาจะฮิวแรงขึ้นมาครับ แล้วแพนด้าก็ไม่มีโอกาสครั้งที่2ครับ เหลือผมกับลุงแพะครับ เราสามารถเลี้ยงเลือดขึ้นเป็นเลือด 9 เพื่อแพ้ได้1ครั้งครับ แต่ถ้าเราชนะ เขาจะแพ้ทันทีครับ เป็น heal แล้วก็ Attack ครับ Attack Boost แล้ว Healing Array มาครับ ซื้อไปก่อนครับ แล้วก็ heal ไปครับ โอ้ ขาด Attack อีกหนึ่งครับ Random เพื่อหวังจะเจอ Attack ไม่เจอครับ ไปเจอ Anti Wound แทนครับ ไม่เป็นไรครับ เรามีโอกาสแพ้ได้อีกหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยไปหา Attack กันอีกรอบหนึ่งเป็นวัวสาย Attack ที่ skill Attack ไม่ค่อยมีครับ แล้วก็สไปค์ฝั่งเขาลูกใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่เลยทั้งพิษทั้งวูนมาเต็มครับแต่ว่าเราฮิวค่อนข้างแรงครับเรียบร้อยครับ โดนเราติดคีเข้าไปครับ จบไวทันทีเลยครับ กลายเป็นวัวใส่ HP ฮิวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่สาย Attack นะเนี่ย Attack น้อยมากครับเป็น HP คิฮิวอะไรเนี่ยยิงมั่วซั่วไปหมดเลย ก็ต้านพิษเราขั้น5ครับเราก็เลยเจ็บไม่มากครับ เจอแพะสายพิษมา